ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นตัวอย่างในเรื่องของตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับ ในหัวข้อการแจกแจงทวีนามนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ต่อจากวิดีโอก่อนหน้านี้ ซึ่งได้ทำการนะครับเฉลยไปแล้ว 2 ข้อนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ วิดีโอนี้จะขอต่อที่ข้อ 3 และข้อ 4 นะครับ ต่อจากข้อ 1 ข้อ 2 เลยนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ จากการที่เรา ดูจากโจทย์แล้วนะครับ เขาให้ตัวแปรสุ่ม x เนี่ยคือจำนวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม 5 นะครับ ซึ่งจากการทอดลูกเต๋าที่ตรง 1 ลูก 7 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น จำนวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม 5 เนี่ย จากการทอด 7 ครั้งเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเขียนแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็น ของตัวแปรสุ่ม x นะครับในข้อ 3 แต่เขาให้แสดงในรูปของตารางและกราฟ เพราะฉะนั้นต้องแสดงออกมา 2 ลักษณะนะครับ เหมือนที่เราเคยทำมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาความน่าจะเป็นของแต่ละ ค่าที่เป็นไปได้ก่อนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อ 3 เนี่ยอันดับแรกก่อน เราต้องหาอะไรก่อน ค่าที่เป็นไปได้ต้องบอกก่อนว่าค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x เนี่ยคืออะไร ก็คือจากการทอดลูกเต๋านะครับ ทอดลูกเต๋าทั้งหมด 1 ลูก 7 ครั้งเนี่ย ต้องการจำนวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม 5 เพราะฉะนั้นถามว่าความน่าจะเป็นใช่ไหมครับ ความน่าจะเป็น ที่ลูกเต๋านะครับ ที่ลูกเต๋าขออภัยครับ ค่าที่เป็นไปได้นะครับ ขอในเป็นที่คือสิ่งที่เราจะหาอยู่แล้วแต่เราต้องบอกก่อนว่าค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มเนี่ย มีอะไรบ้าง ค่า ที่เป็นไปได้ ของตัวแปรสุ่ม x มีอะไรบ้าง ก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นได้กี่ครั้งบ้างครับ ของตัวแปรสุ่ม x ใหญ่ มีโอกาสเกิดขึ้นได้กี่ครั้งบ้าง ก็คือ 0 ครั้ง 1 ครั้ง 2 ครั้ง จากการโยนทั้งหมด 7 ครั้ง เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสจะขึ้นแต้ม 5 เนี่ย ก็คือตั้งแต่ 0 ครั้งไปจนถึง 7 ครั้งเลยใช่ไหมครับ 7 ครั้งเลย ก็คือสูงสุดก็คือโยนแล้วเจอ ขึ้นแต้ม 5 เนี่ย ลูกเต๋าขึ้นแต้ม 5 เนี่ย 7 ครั้งเลยทั้งการโยน 7 ครั้งนะครับ แล้วก็ต่ำสุดก็คือ 0 ถูกไหมครับ ก็คือโยนยังไง 7 ครั้งก็ไม่ขึ้นแต้ม 5 เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปหาความน่าจะเป็นเพื่อเอาไปแจกแจงความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นการจะหาความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับ ซึ่งก็มีสูตรมาจากไหน สูตรข้างบนนะครับ ในการหาความน่าจะเป็นในแต่ละค่าที่เป็นไปได้แต่ละครั้งนะครับ ตามค่าที่เป็นไปได้นะครับ เพราะนั้น p ของเราจะหาอะไรบ้าง ก็มี p x ใหญ่เท่ากับเริ่มจากค่าที่เป็นไปได้ค่าแรกคือ 0 นั่นเอง แสดงว่า x เล็กของเราคืออะไรครับ จากสูตรนะครับ x ของเราก็คือ 0 นั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนตามสูตรเลยก็คือ n คือ 7 ครั้งนะครับ จากการ ทอดลูกเต๋า7 ครั้งนะครับ ทั้งหมดเอาแค่ขึ้นอะไรครับ ขึ้นแต้ม50 ครั้งนะครับ และค่าสำเร็จของมันก็คืออะไรครับ1ส่วน6ถูกไหมครับ ค่าสำเร็จที่เราหาไว้นะครับ ก็คือ1ส่วน6ในการขึ้นแต้ม5นะครับ และถ้าไม่ขึ้นแต้ม5ก็คือ5ส่วน6ก็คือ1ลบอะไรครับ1ลบ p เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นx ก็คือกำลัง0ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น5ส่วน6คือ ผลลัพธ์ไม่สำเร็จนะครับ ยกกำลัง n ลบ x ก็คือ7ลบ0นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปคำนวณนะครับ ไปคำนวณ ซึ่งคำนวณค่ามาแล้วนะครับ ตาม คูณได้เลยนะครับ คูณทั่วไปได้เลยก็คือได้0จุด ประมาณนะครับ 0279082 อันนี้คือค่าโดยประมาณนะครับประมาณนี้นะครับ นี่คือความน่าจะเป็นของกรณีที่ x เท่ากับ 0 คือจะขึ้นแต้ม5เนี่ยนะครับ0ครั้งจากการโยน7ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นอันต่อไปเราก็หาให้หมดเลย คือ x เท่ากับอะไรครับ แจกแจงออกมาให้หมด คือ x เท่ากับ1เห็นไหมครับ x เท่ากับอะไรครับ2นะครับ ก็ตามตัวค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งมีอยู่7เพราะนั้นเราก็จะหาไปจนถึงอะไรครับ ถึง7นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไล่ไป x เท่ากับ4ใช่ไหมครับ ไล่ไป px เท่ากับ5นะครับ px เท่ากับ6 px เท่ากับ7ก็คืออันสุดท้ายใช่ไหมครับ เราก็แทนตามสูตรข้างบนนี้นะครับ ที่สูตรทั่วไปตรงนี้ก่อนนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้คือความน่าจะเป็นนะครับ ที่ x เท่ากับ x เล็กนั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็ไล่แทนเลย อันนี้ก็จะเป็น7เลือก0ถูก7เลือก1นะครับขออภัย ก็คือ n เลือก x นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ p ก็คือ1ส่วน6ยกกำลังนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ x ก็คือ1ถูกไหมครับ แล้วก็5ส่วน6ยกกำลัง7ลบ1ถูกไหม7ลบ1ก็คือได้6นั่นเองนะครับ โดยประมาณเพราะนั้นคำตอบได้โดยประมาณ 0.390714 นะครับ อันนี้คือโดยประมาณ ต่อไปครับ px เท่ากับ2ก็ทำในทำนองเดียวกันเพราะนั้นจะทำอย่างรวดเร็วนะครับ7เลือก2 1ส่วน6นะครับ ยกกำลัง2 5ส่วน6ยกกำลังเท่าไหร่ครับ7ลบ2ก็คือกำลัง5นะครับ คือกำลัง5นะครับซึ่งผลลัพธ์ที่ได้อยู่ที่ 0.234429 นะครับ อันนี้ โดยประมาณนะครับ 234429 นะครับต่อไปอย่างรวดเร็วเลย7เลือก3แทนตามสูตรเลยนะครับ1ส่วน6กำลัง3 5ส่วน6ยกกำลัง7ลบ3นั่นเองถูกไหมเพราะนั้นโดยประมาณเท่าไหร่ 0.78 0.078143 นะครับโดยประมาณนะครับ x เท่ากับ 4 บ้าง x เท่ากับ 4 บ้างก็คือ 7 เลือก4นะครับ7เลือก4นะครับ1ส่วน6ยกกำลังเท่าไหร่ครับ1ส่วน6ยกกำลัง4 5ส่วน6ยกกำลัง7ลบ4ก็คือกำลัง3ถูกไหมครับงั้นค่าโดยประมาณคือ 0.015628 อันนี้คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะไม่เกิน1นะครับไม่เกิน1ต่อไปครับ x เท่ากับ5บ้างก็คือ7เลือก5นะครับ7เลือก5 1ส่วน6ยกกำลัง5นะครับ5ส่วน6ยกกำลัง7ลบ5ก็คือกำลัง2นะครับเพราะนั้นโดยประมาณนะครับใช้เครื่องคำนวณคิดได้เลยนะครับ001875นะครับประมาณนะครับและต่อมาอันนี้ก็จะเป็น7เลือก6 1ส่วน6ยกกำลัง6 5ส่วน6ยกกำลัง7ลบ6นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ประมาณที่ 0.000125 นะครับอันนี้ค่าโดยประมาณและอันสุดท้าย x เท่ากับ7บ้างก็สุดท้ายเลยก็เป็น7เลือก7เลยนะครับแล้วก็1ส่วน6ยกกำลังเท่าไหร่ครับยกกำลัง7 5ส่วน6นะครับยกกำลัง0อันนี้ครับยกกำลัง7ลบ7นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเข้าสู่เครื่องคำนวณเลยแล้วกันนะครับจะได้ค่าประมาณ 0.00000 แล้วก็4นะครับมีทั้งหมด6ตำแหน่งนะครับอันนี้คือแจกแจงความน่าจะเป็นออกมาเรียบร้อยนะครับในข้อที่3จากค่าที่เป็นไปได้ที่เราหาได้มีทั้งหมดอยู่0ถึง7นะครับเพราะนั้นนี่คือความน่าจะเป็นนะครับเพราะนั้นในการหาความน่าจะเป็นเราก็แทนในสูตรตรงนี้แล้วกันนะครับขอ ลงสีเหลืองไว้ให้นะครับอันนี้คือสูตรที่เราหาความน่าจะเป็นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแทนตามสูตรเลยแล้วก็คำนวณนะครับตามสูตรที่เขาให้ไว้นะครับโดยตัวนี้จะเป็นเรื่องของการจัดหมู่นะครับก็คือ7เลือก0นั่นเองนะครับอันนี้ที่เราเรียนในเรื่องของความน่าจะเป็นมาแล้วนะครับคำนวณได้เลยนะครับ7เลือก1 7เลือก2ไปจนถึง7เลือก7นะครับแล้วก็คูณกับ1ส่วน6ยกกำลัง0 5ส่วน6ยกกำลัง7ลบ0คูณไปตามนั้นเลยนะครับก็จะได้ค่าประมาณตามนี้เพราะฉะนั้นเราจะเอาค่า ที่เป็นไปได้หรือ ขออภัยครับเอาความน่าจะเป็นที่เราหาได้นะครับมาแสดงนะครับในรูปของตารางนะครับเพราะฉะนั้นมาแสดงในรูปตารางจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตารางของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งก็คือตารางที่นะครับตารางที่แสดงการ แจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ในข้อนี้นะครับ ก็จะออกมาในรูปนี้นะครับ เพราะฉะนั้น x คืออะไร x ก็คือค่าที่เป็นไปได้ช่องแรกนะครับ เหมือนที่เราเติมนะครับ เพราะฉะนั้นค่าที่เป็นไปได้มีอะไรบ้าง ก็เมื่อกี้ที่มีก็มี 0 ไปจนถึงอะไรครับ 7 นั่นเอง เราก็เขียน 0 1 2 3 4 5 6 และ 7 นะครับ ก็ใส่ตามช่องตารางไป และช่องที่ 2 ข้างล่างนะครับ ถัดมาก็เป็นช่องของความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นเราก็เอาความน่าจะเป็นที่เราคำนวณได้ทั้งหมดตรงนี้นะครับ มาใส่ในตาราง ก็กลายเป็นตารางแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่ม x ข้อนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาต เอาตัวนั้นมาใส่เลยนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 0 จุดเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับ ก็ไล่ไป 0.27 ใช่ไหมครับ 9082 ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ และตัวถัดมาก็จะกลายเป็น 0 จุดเท่าไหร่ 390714 0.390714 นะครับ copy มาใส่เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 0.23 ใช่ไหมครับ 4429 ตรงนี้ อันที่ 3 ก็จะกลายเป็น 0.7 078 อีกทีหนึ่ง143เอามาใส่ในตารางเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 0.015628 และของ ความน่าจะเป็น 5 ก็คือ 0.001875 นะครับ ที่ x เท่ากับ 6 บ้าง x เล็กเท่ากับ 6 บ้าง ก็จะเป็น 0.000125 และตัวสุดท้ายก็เป็น 0.000004 มี 05 ตัวนะครับนำหน้านะครับ อันนี้คือการเขียนในรูปของตารางแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x และโจทย์ให้เขียนในรูปกราฟด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกราฟของเราก็แกนนอนนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งแกนนอนคือค่าที่เป็นไปได้ แกนตั้งก็คือค่าความน่าจะเป็นพูดง่ายๆก็เอาช่องแรกมาเขียนในแนวนอนใช่ไหมครับของตาราง แล้วก็เอาความน่าจะเป็นมาเขียนในแนวตั้งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำสเกลตั้งแต่ 0.1 0.2 0.3 และ 0.4 นะครับทำสเกลตรงนี้นะครับไหลขึ้นไป มากสุดของเราคือ 0. เท่าไหร่39 นะครับ ตรงนี้นะครับ 0.39 เพราะนั้นเราก็ทำสเกลถึง 0.4 นะครับ แล้วก็พอตลงไป ขอใช้สีเขียวพอตนะครับ ที่ x ต้องลงตัว x เล็กก่อนก็คือค่าที่เป็นไปได้นะครับ ก็มี 0 1 2 ไล่ไปนะครับ 3 4 5 6 และ 7 นะครับ เพราะนั้น 0.27 โดยประมาณนะครับ ขอเขียนจุดลงไปโดยใช้สีเขียวนะครับ 27 ก็ราวๆนี้นะครับเติมลงไป 1 ก็ 0.39 ก็ขึ้นไปข้างบน เกือบจะถึง 0.4 แล้วนะครับ จากนั้นตรง x เป็น 2 บ้าง x เป็น 2 นะครับค่าที่เป็นไปได้คือ 2 บ้าง ได้ 0.23 ก็จะประมาณนี้ นะครับ ประมาณนะครับ เกิน 0.2 ไปนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็น 0.07 โอ้ 07 ก็คือ ต่ำกว่า 1 ลงมาละเริ่มจะใกล้อะไรเข้ามาแล้วครับ ใกล้แกนนอนละนะครับ 4 ก็จะเป็น 0.015 ก็ใกล้เข้ามาอีกนะครับ ต่ำลงมาจาก 0.1 ลงมาอีกนะครับ 5 ก็เป็น 0.00 โอ้ใกล้อีกนะครับ จากนั้น 6 7 ก็เกือบนะครับ แต่ไม่ตัดนะครับ ไม่เกือบเข้าใกล้มากๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็นไงครับ ค่าที่เป็นไปได้ x ข้างล่างนะครับ แล้วก็ความน่าจะเป็นคือแกนตั้งนะครับ เพราะนั้นนี่คือกราฟที่เราได้นะครับ นี่คือกราฟที่เราได้อ่ะนะครับ อันนี้คือการเขียนแจกแจงในรูปของตารางและกราฟนะครับ ต่อไปไปดูข้อที่4นะครับ ข้อที่ 4 ข้อ 4 ถามว่าจงหาค่าคาดหมายนะครับ จงหาค่าคาดหมายนะครับ ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x นะครับ เพราะนั้นความแปรปรวนก็คือยกกำลังสองถูกไหมครับ ค่ามาตรฐานยกกำลังสองอ่ะเพราะฉะนั้นเราไปดูสูตรก่อนแล้วกันนะครับ สูตรคืออะไรนะครับ เอาตัวแรกก่อนข้อ4นะครับโจทย์ให้หาค่าคาดหมาย เพราะฉะนั้นค่าคาดหมายมีสูตรว่าอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูสูตรก่อนนะครับ สูตรก็คือค่าคาดหมายคือสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมครับก็คืออะไรครับ n คูณกับ p ถูกไหม n คูณกับ p n ก็คือ 7 ครั้งใช่ไหมครับ p คืออะไรครับ ค่าของความสำเร็จก็คือ1ส่วน6นะครับ มันจะประมาณที่ 1.17 นั่นเองนะครับ 1.17 เพราะนั้นค่าคาดหมายนะครับ เวลาเราสรุปนะครับ ของตัวแปรสุ่ม x นะครับ ของตัวแปรสุ่ม x ใหญ่นะครับ ตัวแปรสุ่ม x ใหญ่นะครับ ตัวแปรสุ่ม x ใหญ่ มีค่าประมาณนะครับ ให้เราเขียนว่ามีค่าประมาณ เพราะที่เราคำนวณได้เนี่ยเป็นการประมาณมาอีกทีคือ 1.17 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสขึ้นแต้ม 5 เนี่ยตามค่าคาดหมายนะครับ ประมาณ 1 ครั้งนิดๆ 1.17 ครั้งนะครับในการทอดลูกเต๋าครั้งนี้นะครับ มีโอกาสจะขึ้นแต้มอะไรประมาณ 1.17 ครั้ง ขออภัยครับ ขึ้นจำนวนครั้งประมาณ 1.17 ครั้ง ขึ้นแต้ม 5 นะครับ ประมาณ 1.17 ครั้งนะครับต่อไปครับ แล้วถ้าเกิดเราจะหาความแปรปรวนล่ะ ความแปรปรวนมาจากค่าอะไรครับ ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนเนี่ยนะครับมันมีสูตรอย่างนี้ก่อน เพราะฉะนั้นขอลบตัวกำลังสองก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนนะครับของตัวแปรสุ่ม x นะครับมีสูตรว่าอะไรครับ square root ใช่ไหมครับรากที่ 2 ที่เป็นบวกนะครับของอะไรนั่นเองครับของ np แล้วคูณกับ1ลบ p อันนี้คือตามสูตรนะครับเพราะฉะนั้นต้องจำสูตรให้ได้ก่อนนะครับอ่ะก็แทนตามสูตรเลยเท่ากับเท่าไหร่ครับอันนี้หาอะไรก่อน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเอางี้ละกันประยุกต์สูตรเลยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าความแปรปรวนคืออะไรนะครับ อันนี้คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะแต่โจทย์ต้องการอะไรครับ ความแปรปรวน เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการความแปรปรวน ความแปรปรวนคืออะไร ก็คือ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นอะไรหายไปรากที่ 2 ก็เลยเหลือ np คูณ1ลบ p อันนี้คือค่าความแปรปรวนที่จะได้ เพราะฉะนั้นแทนตามสูตรเลย n คืออะไรครับ 7 ครั้งใช่ไหมจากการทอดลูกเต๋า n ครั้งก็คือ 7 ครั้งนะครับ p คือผลลัพธ์ที่สำเร็จคือ1ส่วน6 1ลบ p ก็คืออะไรครับ5ส่วน6คือ ผลลัพธ์ที่ไม่สำเร็จนะครับ ก็คูณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคูณเลยได้ประมาณนะครับ 0.97 โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปเลย ความแปรปรวน สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ คือความแปรปรวน ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x เลยนะครับ ของตัวแปรสุ่ม x ของ ตัวแปร สุ่ม x เราต้องตอบว่าอะไร มีค่าประมาณนะครับ มีค่า ประมาณนะครับ เท่าไหร่ครับ 0.97 ถ้าเป็นหน่วยของความแปรปรวนมักจะมีคำว่าครั้งแล้วยกกำลังสองด้วยนะครับ อันนี้คือความแปรปรวนที่ได้นะครับ และค่าคาดหมายที่ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบมี 2 อย่างก็คือ ค่าคาดหมายคือ 1.17 ครั้ง แล้วก็ ตัวแปรสุ่มคือ 0.97 ครั้งยกกำลังสองด้วยนะครับ ถ้าโจทย์ข้อนี้ถามว่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่าไหร่ ก็ใส่รากที่ 2 ของ 0.97 เข้าไปนะครับ ก็จะตอบเป็นรากที่ 2 ของ 0.97 นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดถามอะไรครับ ถามส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เพราะนั้นข้อ 4 ก็คือค่าคาดหมาย ก็ได้ 1.17 ครั้ง และความแปรปรวนก็ได้ 0.97 ครั้งกำลังสองนั่นเองนะครับ